ที่บ้านพ่อแม่ไม่มีข้าวปลาให้แดกเนี่ยที่บ้าน
<laughs> ที่นี่มันอร่อยไง
โอ้ผมกินเร็วมากเลยนะ กินแบบผู้ดีมีสกุลลุนช่องคลอดอย่างผมเนี่ย สองชามเนี่ยอิ่มสบายมาก
อร่อยใช่ไหม
ยำอร่อยวะ เกือบพลาดแล้ว
อ่ะวันนี้ผมพาพี่เล็กมากินก๋วยเตี๋ยวเรือเรือนไทยนะครับตรงนี้คือย่านบางนาไม่ต้องมาแซวแล้วนะว่าพาไปกินแถวปากน้ำตรงนี้ยังเป็นกรุงเทพมหานครนะพี่แต่ว่ามันเป็นชายแดนกรุงเทพแล้วปกติชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือไหมพี่
โคตรชอบ
โคตรชอบร้านนี้ผมบอกเลยอร่อยผมมากินโห 7-8 ปีแล้วร้านนี้เขาเปิดมาประมาณ10 ปีนะครับผมมากินนานมากแล้วมากินบ่อยมากตรงนี้จะเป็นแยกลาซาลก่อนถึงโรงพยาบาลศิครินทร์เนี่ยจะมีเวิ้งที่เขาเรียกว่าตลาดเรือนไทยก็เลี้ยวขวาเข้ามาก่อนถึงโรงพยาบาลศิครินทร์ประมาณแค่100 เมตรเท่านั้น
ที่จอดรถเพียบ
เพียบแล้วก็รถเป็นไงพี่เต็ม
อันนี้คุยไว้เยอะว่าอร่อย
อร่อยอร่อยและที่สำคัญกว่าอร่อยนะราคาถูกด้วยใช่ราคาถูกด้วยครับชามเล็กๆอ่ะ
เหรอ กินชามเดียวไม่อยู่
ใช่กินชามเดียวไม่อยู่อย่างน้อยเนี่ยต้องเบิ้ล2
ต้องเบิ้ล
ชามขึ้นไป
เดี๋ยวรู้เรื่อง
อ่ะไป
มันคุยนะคุยหนาว่าอร่อยมา
เวลานี้รายการอร่อยหลบในเรามี Line Official แล้วนะครับ แอดไลน์กันเข้ามาเลยครับ อยากได้อะไรบอกมา
ทนหอมไม่ไหวมานานแล้วที่เห็นเยอะแยะทั้งหมดนี่ไม่ใช่เราหรอกคนตะกร้านะสั่งมาทีมกล้องอีก2คนด้วยนี่4คนเพราะว่าชามเขาเล็กๆนะครับ
ใช่ครับ
ชามละเนี่ยอย่างชามสีขาวเนี่ยชามละ25 บาทถ้าชามมีสีอย่างเงี้ยก็แพงกว่า3 บาทคือ28 บาท
28 แต่เนี่ยคือสิ่งที่ผมคัดมาแล้วว่าเด็ดทั้งนั้นทุกเมนูผมคัดแล้วนี่มีข้าวหมูทอดด้วยข้าวคอหมูทอดชามจานนี้45
เหรอ
บาท
ไอ้เจ้าเฮียนี่เขาลองมาทุกเมนูแล้วแต่เขา
โอ้โหผมลองมาหมดแล้วใน 7-8 ปีเนี่ยผมกินมาหมดแล้ว
มันก็เลยภูมิใจนำเหนือเดี๋ยวต้องลองนี่ก่อนเลยก๋วยเตี๋ยวเรือที่ผมสั่งไปคือน้ำตก
ใช่ อ่ะแล้วเดี๋ยวไม่เอานี่เหรออันนี้ยำนะ
ฮะ
อันนี้ยำอันนี
ยำใช่ไหมยำไว้กินเล่นดินี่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 ก่อนเลยนี่นี่
้ยำ
มีกากหมูด้วยนี่ผมสั่งเป็นแบบ เส้นหมี่น้ำตกหมู เผ็ดน้อย เผ็ดน้อยไปนิดนึงเขากลัว
เขากลัวเผ็ด
เผ็ด
ผมก็ไม่ค่อยอยากจะ present อะไรมากผมมากินบ่อยแล้วผมหิวแล้วด้วย
ใครอยากได้หวานเพิ่มต้องเติมนะเพราะว่าที่นี่เขาไม่หวานนำขาดเนี่ยเติมได้ถ้าเกินแล้วมันแก้ไม่ได้
เกินแล้วแก้ยาก
ผมว่า กำลังดีเลยเนี่ย
ของผมเนี่ยกำลังดีเพราะว่า ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วก็มาทุกครั้งชามเดียวไม่เคยพอ
กินแบบผู้ดีมีสกุลรุนช่องคลอดอย่างผมเนี่ย สองชามเนี่ยอิ่มสบายมากแต่นี่เราสั่งมาหลายอย่างเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแผ่คนกล้องอีก2คน คราวนี้มีหมูโอ้โหเห็นหมูมานี่แบบ
อันนี้คือเส้นเล็กต้มยำ
ฮะเส้นเล็กต้มยำหมูใช่ไหมเฮ้ยลืมตรงนี้มีด้วย
เส้นเล็กต้มยำ
เขามี กากหมูให้ด้วยกากหมูเจียว โดน ต้มยำมะนาวหมูโดนอ่ะ
มาแล้วตามคำเรียกร้องของ FC รายการอร่อยหลบใน ตอนนี้เรามีเสื้อขายแล้วนะจ๊ะ ใครอยากได้ไปใส่เท่ๆ สั่งได้ที่เพจอร่อยหลบในนะครับ
และยังมีขนมโฮมเมดสุดอร่อยคอนเฟลกคาราเมลน้ำผึ้งรวมไปถึงเต้าฮวยนมสด รสชาติไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ทำตามออเดอร์เท่านั้นนะจ๊ะ สั่งได้ทางไลน์แอดอร่อยหลบใน รับประกันความอร่อยจากรายการอร่อยหลบในจ้ะ
ไม่รู้ว่าเขามีแบบต้มยำหมูอย่างนี้ด้วยเลยสั่งมาสองเดี๋ยวอนุญาตให้คนกล้องเอามึงเอาไปแดกกันเอง
กินไปหนึ่ง ตกลงผ่านไหมพี่
<laughs> ว่าอร่อยเลยล่ะแต่จริงๆอันเนี้ย ลืมบอกเขาไว้ว่าเผ็ดน้อยก็เกินไปนิดนึง สำหรับผมเกินแบบ มาแล้วเหงื่อมันเริ่มมาแล้วแต่ได้อยู่ได้อยู่
นิดนึง นี่ของผมชามที่สองแล้วนะบะหมี่
ฮะ
ชามที่สองแล้วชามแรกหมดไปแล้วนิดเดียวผมมาปกติกิน4ชาม
โอ้ ที่บ้านพ่อแม่ไม่มีข้าวปลาให้แดกไงที่บ้าน
<laughs> ที่นี่มันอร่อยไง
โอ้ผมกินเร็วมากเลยนะ บะหมี่ต้มยำแห้งโอ้ยเดี๋ยวเก็บไว้คนกล้องมันกินอันนี้คือลิ้นหมูลวกแล้วก็มีแบบเหมือนน้ำจิ้มแจ่วนะครับ น้ำจิ้มแจ่ว
ก็คือลวกจิ้มอะไร นะพี่
เด้งๆเลย น้ำจิ้มก็กำลังดี
เกี๊ยวสักหน่อย
นะเกี๊ยวเหรอ
เกี๊ยว นี่แค่20 บาทเองครับ
เกี๊ยวทอดนะ
เกี๊ยวทอด
กลับเลยดีกว่า กินกินก๋วยเตี๋ยวเข้าเลย
ใช่ก็เอาไปใส่ในชามก๋วยเตี๋ยวได้เลย ของพี่เล็กเป็นหมูของผมเป็นเนื้อ เป็นเนื้อลวกจิ้ม
อะไรน่องลายเขาบอกอะไร
ใช่น่องแก้วจานนี้แค่60 บาทนะครับก็เอามากินกับก๋วยเตี๋ยวได้เลย
เมื่อเช้านี่ไม่ได้กินข้าวมานะ ไม่ได้กินข้าวมาเลย สองชามเนี่ยอยู่เลย สองชามคือ
กำลังดี
25 28 53
50 บาท 53 บาท
อยู่เลย อย่างที่แบบเขาบอกว่าไม่ลองไม่ได้
ข้าวคอหมู
คอหมูทอด
ใช่คอหมูทอด
ทอดกระเทียมพริกไทยลองแบบยังไม่ใส่น้ำปลาพริกเลย มีรสกระเทียมพริกไทยอยู่แล้วนุ่มด้วยอ่ะคอหมูโคตรนุ่มแล้วดูดีโรยกระเทียมหน้ามาหอม
สรุปโอเคทุกเมนูไหม
โคตรคุ้มอ่ะ
โคตรคุ้ม
15คุ้ม
ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นเนื้อ
นะอ๋อกินเนื้อ
มาทุกครั้งสั่งทุกครั้ง12 บาท ชอบอันไหนมากกว่ากันต้มยำหรือก๋วยเตี๋ยวเรือ
ถ้าคนชอบต้มยำมะนาวเนี่ยโดนเลยก๋วยเตี๋ยวเรือก็อร่อยอยู่แล้ว
ใส่กากหมูนิดนึงแคบหมูแคบหมูยำ
เอา
ใส่ไหมก๋วยเตี๋ยวเรือพี่
ยำเนี่ยเหรอ
อร่อยใช่ไหม
ยำอร่อยวะ เกือบพลาดแล้วเมื่อกี้คิดว่าไงก็เหมือนแค่หมูธรรมดา
ไม่ใช่
ขอหน่อยขอที
ติดใจ
คือรสที่เขายำมา ไม่เข้ามากเลยเข้ากับกินก๋วยเตี๋ยวมากเลย กากหมูโคตรอร่อยนี่ไม่น่าเกิน300สี่คนนี้ไม่น่าเกิน
50 บาท100 150ประมาณ
เหรอ
ไม่เกิน300
สั่งมาแจมกันเยอะๆใครอยากกินนู่นนี่สั่งมาเยอะๆเลยนะผมแนะนำนะแล้วก็มาแจมกันชาม25นี่ไม่น้อยนะจริงๆเนี่ยเอาตรงนะ กินชามเดียวเนี่ยก็อยู่แต่ว่ามันจะไม่อยู่เพราะอะไรป่ะ มันยังติดความอร่อยอยู่ขอเบิ้ลไง
ใช่
พอติดความอร่อยก็เลยขอเบิ้ล เดี๋ยวให้คนกล้องสองตัวเขามาเก็บไป
เราสั่งเผื่อไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็คือบอกว่ามีอะไรเด็ดๆเนี่ยเดี๋ยวสั่งมาให้กินหมดเลย
แต่จริงพวกผมสองคนเนี่ยจะกินกันน้อยแล้วแต่คนกล้องสองคนนะมันแดกกันโอ้โห เดี๋ยวมันไม่พอต้องสั่งมันกินอีกนะ
เดี๋ยวถ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายตอนนี้
นี่มันยืนกันไม่ได้เป็นอะไรกันนะครับทำงานด้วยกันเป็น เจ้านายลูกน้องอะไรทุกอย่างกูก็ไม่รู้แล้วแต่ว่าแดกแคททั้งคู่เลย <laughs> นี่แค่นี้ไม่พอ มันกินอร่อยแล้วมันขอเบิ้ลตลอดในสองตัวนี้ รู้เรื่อง
หลังจากที่ออกลายสติ๊กเกอร์ของสมเล็กมา2ชุดแล้วนะครับชุดที่3ออกมาแล้วตามคำเรียกร้องในอารมณ์เต็มๆของอาจารย์คง ถ้าไม่อยากตกเทรนด์รีบเข้าไปโหลดด่วนเลยนะครับ เมนูอาหารหวานคาวบ้านสมเล็กเปิดให้สั่งทางไลน์แมนได้แล้วนะครับทางบ้านสมเล็กบ้านฟ้าปิยรมรสชาติมหาราคาสามเณรขอรับ
หลังจากกินอาหารหลักหมดแล้วพี่ชอบอะไรมากสุด
ชอบหมด
ชอบหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยโอ้25 บาทแม่งถูกต้มยำมะนาวโอ้โหมะนาว
เส้นเล็กต้มยำ
คือมะนาวแท้ไงพอมะนาวแท้แล้วแม่งหอมหอมถั่วโชยมา
ให้ผมทายไหมพี่ชอบอะไรมากที่สุด
ฮะ
ยำแคบหมู นี่ก็โอ้โหชามนั้นชามเดียวพี่เล็กซัดเกือบหมดอ่ะ
มันแปลกนะตอนแรกดูยำเอ๊ะเหมือนไม่เท่าไหร่
นึกว่าแค่หมูธรรมดา
ไอ้นี่เขาบอกพี่ต้องลองอ่ะพอลองโหพอลองกินแล้วเตี๋ยวโหมันเข้าอ่ะเขายำด้วยพริกป่นที่แม่งโคตรหอม
เดี๋ยวข้าวหมูทอดมันจะน้อยใจข้าวหมูทอดเป็นไง
ข้าวหมูทอดนี่โคตรชอบ เป็นคอหมูนะเป็นคอหมูทอดนะซึ่งเป็นคอหมูที่ต้องบอกว่ามันน้อยมาก มันน้อยมันเป็นส่วนใหญ่เป็นเนื้อแล้วนุ่มที่ไม่ได้กินมีเย็นตาโฟมี บะหมี่ต้มยำแห้งไอ้ถามไอ้สองกล้องแล้วบอกว่า อร่อยพี่เขาซัดซึ่งมันก็กินข้าวมาก่อนไงนะ
เกลี้ยง ครับ
มากินก็เกลี้ยงเหมือนกัน
คนที่มากินเนี่ยมากันเป็นครอบครัว มากันครอบครัวพ่อแม่ลูกมากันครอบครัวใหญ่ๆมากันได้เลยครับเพราะว่าที่จอดรถก็เยอะแล้วก็ร้านก็โปร่งนั่งสบาย
โหสวยงามแล้วนี่ต้นอะไรไม่รู้แต่สวยอ่ะ
แต่อย่าไปตกปลาเขาแล้วกันนะ
เฮ้ยผมรู้แล้วนี่ต้นอะไรวะ
ต้นอะไร
จิก เฮ้ยจิก จิกจิกน้ำใช่ไหม จิกน้ำดอกจะสวยมากนะตอนนี้มันยังไม่ออกมันออกเป็นตุ่มๆนอกจากอร่อยและถูกและบรรยากาศโคตรดีเป็นธรรมชาติไม่มีห้องแอร์นะครับไม่ต้องมาหาห้องแอร์ที่นี่บรรยากาศธรรมชาติซึ่งดีมากของอร่อยด้วยและตบท้ายนี่ <laughs> คือที่นี่เขามีขนมไทยด้วยหากินยากที่หายเลยขนมไทยตอนนี้บอกให้นี่น้ำแข็งใสผมสั่งอะไรไปวะ
น้ำแข็งใส ลอดช่องข้าวเหนียวดำแตงไทย
ถูกต้องแต่เขาถามเผือกว่าเผือกอร่อยอีกเผือกนุ่มอ่ะ
ร้านนี้นะปกติมีข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้มันไม่ใช่หน้าและปกติที่ผมสั่งเนี่ยผมก็จะชอบสั่งน้ำแข็งใสมากกว่าเพราะว่าผมถนัดน้ำแข็งใส
ถ้าหน้าเหนียวทุเรียนเจอผม ก๋วยเตี๋ยวเรือเรือนไทยเจอผมแน่นอน โคตรชอบข้าวเหนียวทุเรียน
แสดงว่าจะมาซ้ำ
มาแน่นอนเผือกหมดไปแล้วไงมาช้าทุเรียนหมดไปแล้ว
หลังจากที่เรากินอาหารกันเรียบร้อยแล้วขอคุยกับเจ้าของร้านหน่อยครับว่าร้านนี้เปิดปิดกี่โมงแล้วก็เปิดมานานหรือยังสวัสดีครับพี่แปมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่แปมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถามพี่แปมก่อนเลยดีกว่าว่าตรงนี้เนี่ยเปิดมานานหรือยังเอาเฉพาะที่ผมมากินเนี่ยไม่ต่ำกว่า 7-8 ปีแล้ว
ก็10 กว่าปีแล้วค่ะ
ที่นี่เลยเหรอพี่
ค่ะตรงนี้เลยที่เดียว
บรรยากาศนี้เลยไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย
เหรอ
ที่นี่นี่เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
เปิด10 โมงแล้วปิดก็6 โมงครึ่งค่ะวันหยุดนี่ก็แล้วแต่ว่าแม่ครัวเขานัดหมอวันไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แม่ครัวนัดหมอ
อ๋อ
ก็จะขึ้นกระดานไว้
พี่เล็กเขาติดใจข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนเขาอยากกิน
อ๋อ ข้าวเหนียวทุเรียนอร่อยมากค่ะ <laughs> ลูกค้าบอกนะคะ
แล้วหมดหน้าไปแล้วใช่
ค่ะ
โอ้
ไหม
หมดหน้าไปแล้วแล้วเราใช้ชะนีทำไงคะข้าวเหนียวมะม่วงก็ต้องมีเจ้าประจำต้องมะม่วงจากมวกเหล็กนะคะเขาเอามาจากมวกเหล็กแล้วมาขายที่จตุจักร
เสียดาย
ช่วงนี้หมดหน้าผลไม้ก็เลยขนมไทยนี่เราขายได้ทั้งปีอยู่แล้ว
หมดหน้าไปแล้ว ใช่ค่ะใช่
คือว่าถ้ากินครบๆแบบนี้แล้วยังมีข้าวเหนียวม่วงด้วยโอ้โหต้องที่นี่แล้วแหละ
<laughs>
นะอย่างนั้นไปกิน
ใช่
ไปซื้อตามตลาดแล้วมันจะขายอย่างเดียวไง
ใช่ ที่เนี่ยมันกินเสร็จแล้วมันจบภายในมื้อเดียวเลย
มันจบ มันจบครบ
คือทั้งของคาวของหวานทั้งหมดเลยแล้วจริงๆน้ำก็มีหลากหลายนะมีน้ำลำไยปกติผมกินน้ำลำไย
ครับ น้ำลำไยน้ำกระเจี๊ยบอะไรเงี้ยมีเยอะ
อ่า
ก็จะมีน้ำลูกเกดด้วยแต่วันนี้พอดีวันนี้หมดค่ะ
แยะไปหมด อ๋อเหรอ เห็นไหมขายดี
น้ำลูกเกดมันจะเป็นโบราณหน่อย
ขายดีขนาดฝนจะตกนี่ยังขายดีเลย
ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเรือนไทยไว้ด้วยนะคะข้างในนี้ก็มีอาหารหลายๆอย่างโทรมาถามก่อนก็ได้นะคะที่เบอร์ 081 442 4754 ค่ะ
โหถามก่อนนะครับจะมาประมาณเนี่ยเผื่อบางแม่ครัวไป
ขอบคุณค่ะ
ตรวจความ
เป็นเบาหวาน
ดันไปเบาหวานนอนให้น้ำเกลือ
ถ้าชอบร้านนี้ชอบรายการอร่อยหลบในฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่แปมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หัวเราะให้พี่ก็ดูหน่อย
หัวเราะอะไรกินเยอะเดี๋ยวไปอ้วก
เดี๋ยวอ้วกออกมา
ค่ะ
ใส่พี่เขายุ่งเลย